สวัสดีครับเพื่อนๆก็เรามาเจอกันอีกแล้วนะ พอดีวันนี้ผมเขียนคอนเทนต์ขึ้น เพจสะสมก็เลยเอามาแชร์ความรู้กับเพื่อนบน YouTube แล้วกันนะครับ วันนี้ที่จะแตะคือเรื่อง ยากแท้จริงหนอรักของโอตาคุนะครับ ก็ <coughs> ไม่มีอะไรมาก วันนี้ผมมาแนะนำแล้วก็ ให้เพื่อนๆเก็บ และมีเหตุผลว่าทำไมถึงแนะนำนะครับ มันก็ ง่ายๆ หลัก scientific เลย ก็โอเค วันนี้ที่จะมาแนะนำก็คือมาแนะนำให้เพื่อนๆเก็บตัว ปกพิเศษของยากแท้จริงหนอรักของโอตาคุนะฮะ ซึ่งก็จะเป็นเล่ม 10 นะครับ ปกแค่นี้เองต่างกันยังไง ปก ดูจาก 2 จุดนะครับ ตัว ปกธรรมดาเล่ม 10 เนี่ยจะมี เลข 80 เห็นไหมครับ นะปกพิเศษจะ ไม่มีเล่ม 80 เพราะอะไร เพราะเขาพิมพ์แต่ปกขายเขาไม่ได้ทำตัวราคาตรงนี้มาเวลาเขาทำ แล้วก็หน้าปกต่างกันก็แค่นี้ นะครับ เป็นตัว ถ้าจะไม่ผิดตัวละครคู่รองวะตัวละครคู่รองน่าจะยิ้มกับไม่ยิ้มเท่านั้นเองครับผมปกพิเศษหน้ายิ้มแอะแค่นั้นแหละไม่มีอะไร แล้วก็ของแถมก็ปอเป็นแผ่นรองเมาส์นะครับ แต่ รักเนี่ยมันมีกระแสตลอดเวลาเรื่องเล่มขาดเล่มหายถ้าเผลอพับแป๊บเดียวไม่กี่ปีของหายาก ดังนั้นที่ผมให้แนะนำให้เก็บเล่มนี้เพราะอะไรมันมีที่มาที่ไปอ่ะ เราดูจากอะไร ว่าอะไรจะหายากในอนาคตอะไรจะแพงในอนาคตเราดูจากประวัติศาสตร์ของหนังสือการ์ตูนค่ายนี้แล้วกัน นะครับ เรียงตามความเก่าก็อย่างนี้ดีกว่า เรียงตามความเก่า อันนี้เป็นตัวอย่างแล้วกัน มันมีอีกนะแต่พอดีผม ที่อยู่ในตู้ข้างบนผมมีเท่านี้โอเค ถามว่าอันนี้เรื่องอะไร สงครามดาบศักดิ์สิทธิ์นะฮะแต่อันหนึ่ง ชุดนี้ผมถามคุณว่าแลเพราะอะไรทำไมหายาก เพราะอะไรไหมครับ เพราะเล่ม9หาไม่ได้ นะ เล่ม9หาไม่ได้ ถ้าคุณหาเล่ม9ได้จบคุณหาได้ครบชุดนี้ นะครับ อินาริมนตาสื่อรัก ขาดเล่มอะไรครับ เล่ม9คุณมีเล่ม9คุณจบเหมือนกัน นะอินาริมนตาสื่อรัก ทาบูแทททูล่ะครับ คนที่ตามหา ส่วนประกอบตามหาเศษอะ ทราบกัน เล่มอะไรขาดครับ เล่ม12นะฮะ มันบังเอิญยังไงอะทำไมมันเป็นเล่ม ก่อนสุดท้ายหมดเลย บังเอิญไหม มีอีกหลายเรื่องนะครับมีหลายเรื่องแต่นี่ผมยกมาที่มีกล่องเพราะผมเก็บทุกกล่องใช่ไหมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่หาง่ายที่สุด เพราะอะไร ผมส่วนตัวผมเองผมไม่รู้คำตอบเป๊ะๆหรอกว่ามันเพราะอะไร เพราะผมไม่ใช่สำนักพิมพ์ ส่วนตัวถ้าให้เดาก็คือว่ามันเป็นเล่มทิ้งทวนนะครับ ดังนั้นหนังสือ ทิ้งทวนแล้วอะคือพิมพ์ออกมานานพิมพ์ออกมาเรื่อยๆกว่าจะจบเนี่ย ตอนจบสำนักพิมพ์เขาไม่รู้หรอกว่าฐานลูกค้าเขาเหลือเท่าไหร่ พิมพ์ออกมาจะมีคนซื้อเท่าไหร่ใช่ไหมฮะสมมติกระแสมันไปแล้วมันปล่อยทิ้งมานานแล้วเนี่ย พิมพ์เล่มจบๆเหมือนดราก้อนบอลเล่ม 42อะครับ คือถ้าเกิดเขาพิมพ์มาเยอะจนเหลือๆเนี่ย ขายไม่ออก ฐานลูกค้าหายเขาก็ ค้างมือบาน อันนี้คือส่วนตัวที่ผมคิดเองนะ ถ้าผมผิดอะไรยังไงผมก็ขอโทษด้วย แต่อย่างที่บอกเราดูจากประวัติ หนังสือนะมันมีเยอะจน ไม่น่าจะเป็นเรื่องบังเอิญที่ทำไมเล่มก่อนเล่มสุดท้าย จะหายาก นะครับ ก็อันนี้ก็คือตัวอย่างว่าทำไมผมแนะนำให้เพื่อนๆเก็บแล้วเรากลับมาดูเรื่องนี้ว่าทำไมผม แนะนำเล่ม 10 เพราะอะไร เพราะเล่ม 11 คือเล่มจบที่จะมาพร้อมกับ box set ถูกไหมครับ ดังนั้นเล่ม 11 กับปกพิเศษเล่ม 11 กับ box set เนี่ยหาไม่ยาก เนี่ยทั้งชุดทุกอันเนี่ยไม่มีเล่มไหนหายาก เล่ม 13 เล่ม 10 เล่ม 11เนี่ยคือไม่มีหายากเพราะอะไร เพราะมันมากับกล่อง ถ้าคุณหาซื้อกล่องคุณได้เล่มนี้ แล้วก็เล่ม คือมันไม่เคยเล่มสุดท้ายไม่ได้หายากนะครับ ไม่เหมือนแบบเล่ม 42ดราก้อนบอลอ่ะ คือของรักพิมพ์มันจะเป็นอย่างนี้ เพราะมันเป็นเล่มแถมนะฮะ หายากไหมบางอันก็หายาก แต่ก็คือไม่ยากเท่ากับเล่มก่อนจบนะครับ แล้วทำไมที่ผมแนะนำเล่มโอตาคุเล่ม 10 เพราะ ส่วนตัวผมมองว่ามันจะหาโคตรมาหายาก เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าสมัยนี้คนตื่นตัวกันแล้ว คนสั่งกล่องเยอะ ผมเองก็สั่งไปตั้งแบบบานๆอ่ะ เยอะอ่ะ หลายกล่องมากจะเอามาทำ <laughs> ฝาบ้านหรืออะไรไม่รู้ แต่ที่จะหายากอีกเพราะอะไร เพราะว่า เล่ม 10 ปกพิเศษทุกคนที่สั่งกล่อง เรื่องนี้ไปต้องมี เอามาใส่กล่อง เพื่อที่จะให้กล่อง complete ถูกไหมครับเนี่ยคุณวาง box set ชุดนี้แล้วคุณ เล่มก่อนสุดท้ายเป็นปกพิเศษคุณไม่มีอะ กล่องคุณก็ขาดแล้วถูกไหมครับ ดังนั้น ทุกคนที่มีกล่อง จะสั่งเล่ม 10 ตัวนี้ นะฮะ ก็อีเวนละหนึ่งนะคนที่ไม่ได้สั่งคนที่ไม่มีกล่องล่ะเขาจะสั่งไหมอะไรไหมนะฮะก็ นั่นแหละคือเล่มก่อนเล่ม สุดท้ายเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็จะหาส่วนตัวคิดเดาแล้วเกรง ล่วงหน้าไปว่ามันจะหายาก ดังนั้นถ้า คุณไม่ลำบากอะไรคุณหาง่ายๆราคาปกตอนนี้ ทำไมไม่ซื้อเก็บไว้สักเล่มถูกไหมครับนะดังนั้นผมก็บอกเพื่อนๆว่า มีโอกาสนะฮะเก็บเล่มนี้ไว้นะครับ ในอนาคตผมว่าตอนนี้ไม่อะไรหรอก ตอนนี้คุณยังไม่รู้สึก คุณลองสักประมาณ 3 ปี 4 ปี 5 ปีดูสิครับ แล้วคุณกลับมาดู กลับมาคิดดูแล้วกันว่าเฮ้ยผมพูดจริงไหมนะฮะที่คือปกติเล่มก่อนเล่มหายากเล่มก่อนเล่มจบจะหายากแล้วไม่พอเล่มนี้ปกพิเศษด้วยนะฮะคือมันหนักเข้าไปอีก2เท่าอ่ะสิ่งเดียวที่ผมอาจจะคาดเคลื่อนและผมไม่สามารถเดาได้ว่า ระหว่างเล่ม 9 กับเล่ม 10 เนี่ย อันไหนจะแพงกว่ากันนะครับ เพราะว่าโอเค เล่ม 9 เนี่ยเป็นเล่มธรรมดาที่คนซื้อทั่วไปจองกันตามร้านหนังสือเดินซื้อตามเชลฟ์ตามอะไรทั่วไป ก็ส่วนตัวคิดว่าเป็นไปได้ระหว่าง 2 เล่มนี้ทั้งคู่นะผมว่าทั้งคู่จะหายากไม่ว่าอะไรอะไม่แน่ใจว่าอันไหนจะหายากกว่ามีราคาสูงกว่า แต่แน่นอนว่าเล่ม 10 ก็ราคาไม่ตก เอางี้แล้วกันผมบอกคุณไปเลยนะผมส่วนตัวผมคิดว่าเล่ม 10ราคาไม่ตก ดังนั้นคุณมีติดบ้านไว้นะครับ ก็ของจริงก็แค่จะแนะนำให้เพื่อนๆซื้อเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรเดี๋ยวจะตกขบวนรถไฟหาไม่ได้นะครับ ยากแท้จริงหนอรักของโอตาคุนะครับ อีกเล่มเดียวเล่มหน้าเล่ม 11 ออกมาเล่มจบแล้วพร้อมกับกล่องนะครับ ยังไงก็จัดกันเพื่อนๆขอบคุณครับ